มีหนวดไว้ทำอะไรอ่ะฮะมันก็ไว้เฉยอะไรอ่ะไม่ใช่มีไว้ทำอะไรหรอก <laughs> จะให้ตัดทิ้งหมดเลยเลยไง Arma 3เนี่ยสมจริงผมก็ไม่เคยเล่นเกม Arma 3เลยนะผมไม่เคยเล่นเกมแนวนี้เลยดีกว่า มาเล่นล่าสุดนี่ก็คือ H1Z1 <laughs> ที่เล่นมาเมื่อก่อนนี่เล่นเนี่ย FIFA Online Counter Football Manager อะไรอย่างเงี้ยเกมบอลๆหน่อย Dota อะไรอย่างเงี้ย Dota 2 อะไรอย่างเงี้ยเล่น แต่แนวนี้ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่แนว Survivor ไม่เคยเล่นเลย Infest อะไรไม่เคยเล่นเลย ลงไหนดีวะไหนจานฟุกน่าจะมาค่ำๆเห็นบอกว่าเน็ต True มีปัญหาอีกแล้ว เล่นเราแหลกไม่รู้ว่าจะมาได้หรือเปล่าถ้ามาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรผมก็เล่นเพลินๆไป โกนหนวดให้เหมือนฮิตเลอร์ไม่ไหวว่ะ ไม่มั่นหน้า เอาไว้อย่างเงี้ยดีแล้วให้มันแปะๆหน่อยฮะ อันนี้ลงเยอะเหมือนกันนะ ลงโซโล่มาก็ดีนะผมจะได้แบบไม่ต้องไปฟังเสียงนักล่ามันโวยวายมากเดี๋ยวเข้าไปก็พี่ เอายังไงอะไรก็ไม่รู้ คราวนี้มึงใครเข้ามากูจะยิงให้หน้าสั่นเลย เอามาเลข3เลย แจมมัน เรียบร้อยเสร็จพี่ไปน้อง ปืนเสียงมันไม่ดังอะเนาะ ดูก่อน ดูของมัน ยิงคนข้างหลังนี่ถนัดเลยนะ ไม่ไงล่ะไม่ไงล่ะ เป็นไงอ่ะ เจอไปดิ2 ดอก แต่ลูกซองมันใช้ดีมากเลยนะแบบซุ่มๆอยู่ในบ้านนี้ใครเข้ามานี่ตายแน่นอนเนี่ย อ๋อเหมือนลูกซองเนี่ยคือสไนก็คือแสดงว่ายิงโป้งอย่างนี้ได้เลยใช่ปะ อ๋อโอเคจัดไป เอาวะล่ะ จะเอาวะล่ะ จะเอาวะล่ะ ไอ้เหี้ยฮิวไงวะ เดี๋ยวกูขึ้นบ้านก่อน ผมว่าเราวิ่ง ใครยิง ตรงไหนอะ ไอ้เหี้ยกูกำลังดูแผนที่อยู่ <laughs> ตรงไหนวะ ไม่ขับมอเตอร์ไซค์รอบเมืองหรอไม่เอาแล้ว เลือดไม่เต็มอะทำไงให้มันเต็มวะ สัตว์เอ้ยหายไปไหนวะ ไปนะ ทำซ่าจุกไปจุกมาเจอกู อย่าไป airdrop เหรอทำไมอ่ะ เราก็ไปดักซุ่มยิงไอคนที่มันคิดจะซุ่มยิงคนไปเอา airdrop ไงเป็นไง3 step ไปดิมันจะมีคนไปเอา airdrop ใช่ไหมแล้วก็จะมีพวกซุ่มยิงคนไปเอา airdrop แต่เราจะเป็นพวกที่แบบ ไปยิงไอ้พวกที่มันดักคนไปยิง airdrop อีกทีนึง สุดยอด มันก็คิดมีคนคิดแบบพี่อีกทีเราก็ต้องหามุมที่เราได้เปรียบสุดไง แล้วยิงมันให้ไส้แตกเนี่ย ตรงไหนเป็นจุดยุทธศาสตร์ดีๆบ้าง ไลฟ์ใน Twitch กระตุกแต่ว่า YouTube ลื่นนะใน Twitch ใช้ bitrate 3,500 นี่พอแล้วนะครับ 3,500 ผมว่าโอเคแล้วครับ ผมบอกแล้วว่ามันจะมีพวกซุ่มเห็นไหมเนี่ย เป็นไง มารอคนยิง airdrop ไงมารอคนเอา airdrop โดนกูสอยไปดิ ไงล่ะ มันก็คิดดีแล้วนะแต่ว่ามันมีคนที่คิดเหนือกว่ามันไงตัวเป็นดิน มีหูฟังปะเนี่ยหูฟังจอยติ๊กไทยมีนะครับ ไม่แพงฟังทิปได้ <laughs> ทำเป็นเล่นไปนี่จะแชมป์แล้วนะเนี่ย ต้องไปทางนู้นเหรอ ทิ้งปืนกลไปไม่เอาอ่ะผมเล่นแบบนี้ผมไปศึกษาก่อนดีกว่าวะ เดี๋ยวใช้ไม่เป็นนะเฮ้ยนี่ไง นี่ไงมันมีพวกมาเอา airdrop เว้ย หัวแตกไปเด้ หัวแตกไปเซ่ เนี่ยถ้าเรามัวแต่โดปืนนี้เราตายไปแล้วฮะ แม่ ชิวเลยนะชิวเลยนะชิวเลยนะ เก็บบันเดอะดรีนาลีนทำอะไรได้บ้างเนี่ย อ๋อเพิ่มเลือด100ทันที ตอนนี้อะไรผมเต็มวะ โอ้ยเฮ้ย มัวแต่นั่งดูของ เชี่ยเซ็งวะ กูว่าเราได้ยินเสียงรถมันเหมือนมาจากข้างหน้าทำไมโดนยิงหลังอะ อะไรวะ